ถ้าคุณทำตามนี้นะครับชีวิตคุณเนี่ยจะลงตัวมากขึ้น สมดุลมากขึ้น กี่คนในที่นี้ครับที่อยากจะมีชีวิตที่มีความสุข สมดุลนะทั้งเงินงานความรักทั้งหมดเลยหรือการใช้ชีวิต และนี่คือวิธีครับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสมดุลครับ อันดับแรกครับคือลดละเลิกนะครับในสิ่งที่มันไม่สนับสนุน วันนี้ถามตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยหรือว่าสิ่งที่เรากำลังเจอเนี่ยมันพาให้เราเข้าใกล้หรือว่าออกห่างจากเป้าหมายครับ ถ้าสิ่งนั้นพาไกลออกจากเป้าหมายเนี่ยต้องรีบถอยออกมา แล้วกลับมาอยู่ในจุดที่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยโอป้าก็จะแบบติดปาร์ตี้ตลอดเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยกำลังทำงานอยู่ก็โดดงานไปเลย อันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่เกื้อกูลครับ เราก็เริ่มรู้ตัว เราก็เลยกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อ่านหนังสือมากขึ้น เรียนคอร์สมากขึ้น คือลดละสิ่งที่ไม่เกื้อกูล รวมไปถึงสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นข่าวนะ ซึ่งแบบตอนนี้ข่าวรถชนข่าวฆ่ากันโอ้เยอะมากเลย ให้คุณเสพในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คือทุกๆเรื่องนะครับที่มันเกื้อกูลคุณ ให้คุณทำสิ่งนั้น โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยโซเชียลด้วยนะ หรือออฟไลน์ด้วยก็ได้นะครับ ทั้งหมดเลยนะ ข้อที่สองครับคือออกให้ห่างจากคนที่มีทัศนคติเชิงลบครับ เพราะคนเหล่านี้จะพูดถึงแต่หนี้สินหรือความยากลำบากในการหาเงิน พูดถึงการโอ้อวดอวดรวยสร้างภาพต่างๆ ไม่จำเป็นครับ คนมีเงินเขาไม่ค่อยพูดหรอกครับว่าเขามีเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกให้ห่างจากสังคมที่เป็นแบบมายานะให้อยู่กับความเป็นจริง ให้อยู่กับตัวเองแล้วรู้ว่าตอนนี้ฉันมีเท่าไหร่ โอเค แล้วฉันจะไปข้างหน้ายังไง จุดไหนที่ฉันอยู่ จุดไหนที่ฉันอยากจะไป อันนี้เป็นต้นนะครับ และข้อต่อมาครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าทำทุกอย่างทันทีในสิ่งที่คุณอยากทำ บางครั้งเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาไว้ก่อน รอก่อน เดี๋ยวก่อน ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นครับกับชีวิต ถ้าเราทำทันทีนะ ทุกๆเรื่องก็จะดีหมด ความสัมพันธ์ การเงิน การงานนะ ข้อที่สี่ครับ วางแผนในการจัดการการเงินของคุณ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเนี่ยมีความสุขกับชีวิตแต่คุณไม่มีเงินมีปัญหาไหมครับ โคตรมีเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาเงินไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องแบ่งออมนะครับ อย่างโอป้าก็จะแบ่งออมเนี่ยทุกครั้งที่มีเงินเข้ามานะก็ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหักไว้นะเป็นเงินเก็บ การที่คุณจัดการการเงินเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถจัดการตัวเองได้ดี ดีกว่าการที่เงินจะต้องจัดการคุณนะครับ เพราะฉะนั้นมีกี่คนในที่นี้ทำได้ทั้งหมดทุกข้อนี้ครับ พิมพ์มาหน่อยครับว่าทำได้ทั้งหมด หรือใครทำบางข้อก็ลองพิมพ์มาแชร์กันนะครับโอป้าอิสาน Master Coach เอ็น อาร์ พี สวัสดีครับ